สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะคะ วันนี้เรามาดูคนขยันค่ะ ไหนทำแบบงานเหมาสิ
เหนื่อยแล้ว
<laughs> เหนื่อยแล้ว ไหนทำงานเหมา ไม่ทำเลยอะ
นี่ไงงาน
ไหนงานเหมาทำแบบไหน ต้องสับเร็วกว่านี้พี่
จะสับมือเจ้าของ
อ๋อ โยนหัวมันทิ้งแล้ว
มัน เลย
เอ้ยไหนทำแบบรายวันสิ ปกติ โอ้ยโยนไปไกลๆหน่อยสิ อันนี้น่าจะเอาไปขายที่โคราชนะคะ รถขน
เอาทำบ้างดิเหนื่อยแล้วเหรอ
คนสับ
มา เราถ่ายคลิปบ้าง เร็ว
นะ
อ่ะทำบ้าง
เราต้องถ่ายทางนั้นทางนี้
เออ
ย้อนแสง
เร็ว
รู้แล้ว
ทำเร็วสิ โอ้ยชักช้าอยู่ได้
มีดก็ไม่เข้า
เหมียวแล้วว่ามีดไม่คม เอ๊ะ แต่งตัวโคตรดีอ่ะมาขุดมัน โอ้โหมันจะเกิน
แต่งตัวดีอะ
เอาให้หมดกองเลยเด้อ
ฮะ
เอาให้หมดกองเลย
ได้
ฝีมือครับโอ้โหเซียนครับเซียน
อันนี้อาชีพเก่านะ
ใช่ไหม
อาชีพเก่า อันนี้อาชีพหลัก
โยนไปดูหัวคนด้วยเด้อ
โอ้ยหัวมันเนาะ แล้วก็กองใหญ่ๆนะ
เออ แจ๋ว
นนหลอกให้เขาทำหรือเปล่า เอาคือ
ระวังฟันมือตัวเองเด้อ
เซียนแล้ว เราเซียนแล้ว
ติดเหลือง
ถอดเสื้อใช่ไหม ไม่เป็นไร อากาศมันร้อน
จะเป็นไข้แล้วนี่ ตากฝนด้วย แม่ง ทำอยู่ดีๆ ก็ฝนตก
อยู่นั่นไม่ตกเลยที่โรงเรียน วันนี้เรามาลองดูหัวนี้นะ
ใหญ่ใช่ปะ ตัดยังไง แล้วเอานี่ ตัดโคตรยากอะ หัวใหญ่อะ
เออ เทคนิค
เย็ด
เทคนิค เทคนิค
ไหนทำรายวันดิ รายวัน รายวัน
นี่แหละ
ไหน
รายวัน
ทำงานเหมาดิ ฟันมือตัวเองเนาะ เดี๋ยว พอแล้ว มันจะใส่ไม่พอ
มันก็ไปเอาผ้าอีกอันมาสิ
นี่ไง ข้างหลังไง ผมมืนตาติ
บอกมืนแล้ว
ทำไปอย่าบ่น <laughs> โคตรเซียนนะคะ มา เขาทำเองมา จะได้รีบๆ เสร็จมา
เดี๋ยวก็ถือมีด
แป๊บเดียว
เหนื่อยมาก
เดี๋ยวคนลีลา
มั่วดู เราเองทำช้ากว่าอื่นอีก
ช้าที่ไหน คุณก็ทำแบบไปเรื่อยๆ
เห็นไหม อันเนี้ยเขาตัดอันใหญ่ครั้งเดียว นนท์ตัดกี่ครั้ง
มีดมันไม่คมเหรอ
อุ้ย
ไอ้อ้วนครูมาเยี่ยมบ้าน กูไม่ยำอะไรดึกแต่ว่า
ไป
ดูชุดมัน
อ่ะ
อย่าไปเอาไป